อันนี้เป็น brush on ตัวใหม่นะครับ ซึ่งขนมันจะนิ่มมากนะ เดี๋ยวไม่ใช่ แต่มันคือ ไมค์ไวร์เลส Ulanzi ดับเบิลยู เอ็ม สิบ มันมีขนาดเล็กแค่นิ้วครับ แล้วก็มีขนาดเบามากนะ เวลาที่เราหนีบคอเสื้อเนี่ย มันก็จะไม่ย้วยลงมานะครับ สอง ไมค์ตัวนี้มี windshield ซึ่งเป็นการลดแรงปะทะระหว่างลมกับไมโครโฟนนะทำให้ไม่เกิดเสียงพึบพับพึบพับเวลาที่เราใช้ไมโครโฟนครับ
เปิดสวิตช์แล้วนะครับอ่าก็เหน็บไปที่คอแบบนี้นะ เออทีนี้ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะรับเสียงชัดมากนะอ่า สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ มาลองฟังเสียงดูใหม่นะ มีโหมด noise cancelling หรือว่าโหมดตัดเสียง สาม ระดับนะครับ พี่เล้งกดตัดเสียง หนึ่ง ครั้งนะครับ มันจะพริบหนึ่งครั้งครับ คือโหมดตัดเสียงระดับหนึ่งนะครับนี่ เป็นไงบ้างครับ ปึ๊บอ่าจะกระพริบสองครั้งแบบนี้นะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงเป็นไงบ้างครับปึ๊บหนึ่งสองสามกระพริบสามครั้งนะครับ อ่า โอเคไหมครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
ข้อ ห้าสำคัญที่สุดคือไมค์ตัวนี้มีรับประกันถึง หนึ่ง ปีจาก Ulanzi ที่ครับ